มาดูการต่อน้ำนะครับโซล่าเซลล์นะครับ หลังจากต่อเสร็จนะครับ ดูน้ำออกแล้วนะครับ น้ำใสมากเลยนะครับ น้ำใสนะครับ เดินผ่านท่อด้วยระบบนะครับ แผงโมโนนะครับ แผงโมโน 340 วัตต์นะครับ เดินผ่านท่อระบบท่อ ระบบกันฟ้าผ่าอย่างดีนะครับ กันฟ้าผ่า ดูนะครับ ลักษณะการเดินนะครับ มาดูข้างในตู้ control นะครับ ดูข้างในนะครับนี่ ระบบตัวนี้ระบบ DC กันฟ้าผ่านะครับ นี่ระบบ D Submerse DC นะครับ ระบบการทำงานนะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่ 61.4 นะครับ การทำงานนะครับ ติดตั้งที่บ้านผอ.ประเสริฐนะครับ ทองบริสุทธิ์นะครับพ่อดารานะครับ นี่ช่างนะครับ ช่างชูนิ้วหน่อยช่างมาตรฐานไหม
ครับมาตรฐานครับ
โอ้ เยี่ยมนะครับ สามารถติดต่อได้นะครับ ครูท๊อปครูอิงนะครับ 0922961294 นะครับ รัชชานนท์โซล่าเซลล์นะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ช่อง YouTube นะครับ